อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับผมครับ ETHChannel ครับ แล้วนี่ก็คือเกม Dark Souls 2 นะครับผม ก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับที่ ได้ทำการจัดการต้นไม้หนึ่งต้นครับ มันเป็น Memory นะครับผม ก็เป็น Memory of Gemma นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา จัดการอีกต้นกันครับ เห็นเขาบอกว่าอีกต้นนี้อยู่ตรง ตรงบอส ห้องบอสนะฮะ ห้องบอสไอตัวใหญ่ๆนะครับผม อ่าผิดผิด ตรงนี้ไม่มีตัวอะไรแล้วเพราะว่ากว่าผมจะฆ่าบอสได้ผม ฆ่าพวกนี้จนหมดอะตายไม่รู้กี่รอบ นะฮะ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องบอสตัวที่สองที่เราเจอนะครับผม โอเคเราก็เดินต่อไปก็นั่นไงครับต้นไม้ โอเคครับเราก็ ไปกันเลยครับผม ชเว ฝึบ เข้าไปแล้วฮะ อ่าอันนี้เป็น Memory of Oro Oro โอเครีบไปกันเลย อืมสั่นด้วย เฮ้ยมันไปได้สองทางว่ะ ขวาร้ายซ้ายดีครับผม เราต้องไปลายครับ นี่ ไอ้ยะ โอ้โห เค เค เฮ้ย ชิบหายเกือบโดน เคจะโหดไปแล้ว จะโหดไปป่ะ มันโดนอะไรตีวะน่ะ อุ้ย อ๋อโดนพวกนี้ยิงครับ อ่าตรงนี้มีของฮะ โอเคเดี๋ยวตรงนู้นมีบันไดเราขึ้นไปบันไดดีกว่า ไม่ต้องมายิงกูนะ โอเค ตรงนู้นมีสองตัว เรา friendly มันได้หรือเปล่าครับ friendly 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 ครับ friendly ไม่ friendly แล้วอย่างนี้ ถือดาบมา โอเค ก็ลงไปตรงนี้ครับผม เก็บ item อืม ตรงนู้นมี ตัวอะไรวะนะโอเค เราจัดการมาตั้งแต่ตรงนี้ ส่องไว้ครับ ยิง ยิงไปอีก ยิงไปอีกทีนึง เรียบร้อยฮะ จัดการมาตั้งแต่ตรงนี้แหละครับ โอเค ลงทางลัดได้ไหม อันนี้คืออะไร ลงได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ครับ แต่ว่าลงมาแล้วขึ้นไปไม่ได้แล้วครับผม อืออ่า ไม่เจ็บ โอเค มันจะยิง มันจะยิง ยิงเหรอ โอ้ย กดผิด นึกว่าถือดาบ กำ อ้าว วิ่งไปไหนวะ โอเค เราจะไว้ชีวิตพวกนายแล้วกัน อ้าว ไอตัวนี้ อ้าว ได้โซฟใจแอนเฉย อ้าว ออก กำ ด่านนี้มันไวว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเข้าอีกรอบนะครับ เพราะว่ามันมีทางแยกสองทางนะฮะ เราจะไปสำรวจอีกทางแยกหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็น่าจะเจอกับไอ้ยักษ์ที่มันถือคาถานะครับ โอเคครับ เราไปทางซ้ายครับ ทางคราวนี้ โอเค อ่า ตรงนี้ไม่มีอะไร เดินขึ้นไป อ่า เจอกับไอ้ยักษ์เปล่า มองครับ มีมอง อ้าว เฮ้ย เราพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ พวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ อืม เรามาฆ่ายักษ์ให้นะ โอ้ย อือหือ อือหือ มา มาดิ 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 จะเอาจะ เอาเหรอ เอาเหรอ ตรงนี้มีใส่ครับ ปึ๊บ ชวบนั่นไง ตีเลย โอ้ย มันมีหลายหินเหลือเกิน สำรวจห้องนี้ก่อน เมื่อกี้เราเดินขึ้นมา มีทางเดินขึ้นไปต่อนะครับ ห้องนี้ ฟันเช็คกล่องก่อนฮะ แล้วเราก็เปิดนะครับผม ไอ้ยะ โอ้ย โอ้ หู เกือบตาย เป็นกับดักนะครับผม อันนี้ อุ้ย กดมั่วๆดันเจอนี่ซะงั้น เจอ Illusion Wall ครับผม อ่า ได้เซตสติล ซึ่งผมไม่ใช้หรอก ไฟซีครับ ขอดูก่อนว่าหินเหลือกี่ก้อนนะฮะ หินเหลือตั้งสิบสองก้อน ใช้เลย อยากรู้ว่ามันทำอะไร อย่าบอกว่าเป็นประตูนี้ อ้าว เวรกรรม อ้าว เฮ้ย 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 เป็นกับดัก โซถังกะละมัง โอ้ โห โห เอาละครับ เราไปกันต่อแล้วกัน ต้องเดินขึ้นไปข้างบนครับ เดี๋ยวกินยาหนึ่งขวด อันนี้ not here คืออะไรวะ อ๋อ หมายถึงว่าไม่ใช่ทางนี้ใช่ไหม เราเจอทางที่แท้จริงแล้วไง เราจะมาสำรวจ เสียงอะไรวะ อ๋อ ชัดเจน ชัด ชัดเลย โอ้ย กดผิด โอ้ โอ้ my god โอ้ my god สองทีเท่านั้น เฮ้ย ทำอะไรเพื่อนกู ยัง ยังไม่หยุด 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 โอเค เรามาช่วยนายนะ เราช่วยนายนะเพื่อน โอเคเปล่า อ้าว อ้าว ยกโล่อย่างนี้หมายความว่าไงวะ เอ้ย เดี๋ยว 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 มาดิ มาดิ ยกโล่หมายความว่าไง หมายความว่าไงเฮ้ย จะเอาเหรอ เอาดิ อืม มีกระแทกโล่ โอ้โห กาแตก แค่งี้ เอาไปแดก โอ้โห กันได้ครับผม เฮ้ย เสียงอะไรอีกแล้วอะ โอ้โห เฮ้ย ตีแรงไปปะ ตีแรงไปปะเพื่อน เอาจริงแล้วนะฮะ เอาจริงละ มา มา เอาจริงแล้ว กระแทกโลด อืม ไงล่ะ ไงล่ะ อย่าให้โมโห ตรงนี้ทำอะไรได้ไหม ไม่มีอะไรอ่ะตรงนี้ ตีไม่ได้ ตีไม่ได้ อันนี้ก็ตีไม่ได้ อ่า ตอนนี้เหมือนหมดเวลาละ ไทโรริง ลงไปตรงนั้นก็เป็นที่เดิมใช่เหรอ โซเบเวอริเออร์ เอ่อ อันนี้คือ อ้าว หมดเวลาครับ ต้อง ไวนิดนึง นะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าไอห้องที่มันมี ไอตัวนั่นน่ะ มันไปยังไง โอเค คราวนี้เราจะ รีบไปนะครับผม อ่า ใช้มนต์ดำ โอ้ โอ้ อืม เออ เอาดิ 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 อืม ยิงไม่ถึงอะดิ ยิงไม่ถึงเหรอ ยิงไม่ถึงเหรอ ฮะ โอเคครับ ตรงนี้ยิง อ่า ไม่มีอะไรเราเดินขึ้นต่อครับ เราก็จะเจอกับ อ่า ไอตัวนี้นั่นเอง อื้อ ตายอย่าง ว่องไว ยิงไป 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 เรามาช่วยนายแล้ว เราก็จะฆ่านายด้วย อืม เราจะฆ่านายด้วย มันจะมีทางลัดอีกไหม ผมลองกด enter ที่กำแพง เพราะว่ามันน่าจะมีนะ เพราะว่าไอ้ห้องนั้นอะมันไปยังไงวะ เดี๋ยวลองลงตรงนี้แล้วก็ ค่อยๆเดินมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วไงวะ อ๋อ เป็นที่รองให้ไปตรงนู้นอีกทีอ่ะ อ้าว ชิบหาย ชิบหาย เลื่อนรถเลย กำ ตรงนี้เป็นที่เดิมนะฮะ แรกๆเลยนะ อุ้ย ตรงนี้มีของด้วยเหรอ ตีกันไปเถอะพวกนาย อืม อย่า อย่า ไม่เอา ไม่เอา มาดีนะจ๊ะ ขึ้นไปครับ โอเคครับ ตรงนี้ อันนี้ต้องฆ่ามันครับ หลังจัดการฮะ โอเค ลองกด enter ดู เผื่อเจอ illusion wall โอเค ไม่น่าจะมี มั้ง โอเคครับ เนี่ย ไอห้องนั้นอะยังไงวะ มีกล่องสมบัติด้วย มีหลายกล่องด้วย ไปไงวะเพื่อน หรือเราต้องทักทายมันให้มันลงมา กำติด เอ้ย อ้าว ไม่ติดวะ ทักทาย อ้าว Hey you What's up man อ้าว มันหันไปทาง อ้าว อ้าว ล้ม ทางนั้นไปไงวะ อืม งงว่ะ มันก็ต้องมีทาง อ๋อ ตรงนู้นมี มีรู แล้ว อ๋อ รู้แล้ว ไอ เห็นไอ้นั่นไหม มันน่าจะทำให้มันลงมาได้อะโอเค เดี๋ยว ต้องกลับไปที่เดิม ซึ่งตอนนี้ก็จะโดนไล่กลับอีกแล้วนะฮะ แม่ใจเย็นสิเพื่อน เราต้องเข้าไปตรงนั้นให้ได้ครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวมันจะส่งเรากลับแล้วแหละ กำ อ้าว โอเคครับ ไปใหม่ก็ได้ครับผม เอาเข้าไปใหม่ฮะ ซึ่งตอนนี้ skill ก็จะหมดแล้วนะฮะผม คงต้องใช้ดาบฟันแล้วฮะ โอเค เจอกับไอ้พวกนี้ อุ้ย แม่มาถึงก็ยิงใส่กันเลย โอ้ย กดผิด ลืมถือดาบ โอ้โห เยอะ เยอะเลย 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 โอ้ โอ้ หืม อือหือ โดนไปเจ็ดร้อย เต็มเต็มครับ อืม ไอตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ย อืม แทง แทงแล้วฟันอีก ฟัน โอเค เราต้องเดินขึ้นไปนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเจอกับยักษ์สองตัวเช่นเคยนะฮะ ยิงไปครับผม โอ้ โอ้ โอเคฮะ อ้าว เวนหมด กรรมทำไมหันมาหาเรา โอ้ยอย่า โห เกือบไปแล้ว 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 โอ้ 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 อื้อ อ้าว กรรม ขอบใจมาก ขอบใจเพื่อน ขอบใจ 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 เฮ้ย โอ้โห โอ้ ลูกธนูปัก จะเอาใช่ จะเอาใช่ เมื่อกี้ทำอะไร เมื่อกี้ทำไร เมื่อกี้ทำไร มาครับ ตอนนี้เราต้องมานั่งคิดแล้วครับว่าเราจะทำไงให้มันตกลงมา ทำไงวะ ฟันเหรอ โยนระเบิดไหม อ้าว อ่า ได้ละ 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 โยนระเบิด ต้องลง ลง ลง ปึ๊บ กึบ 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 อ่า เรียบร้อยครับ แป๊บหายากิน โอเค เราต้องกระโดดไปใช่ปะฮึบ ฮึบ ฮึบ อ่า เข้ามาได้แล้วครับ โอ้ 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 ใจเย็น ใจเย็นเถอะ ใจเย็น โอ้ย อย่า ไม่อยากตาย อืม เอาไป เอาไป โอ้ย สเปลหมด อื้อ เรียบร้อยครับ เราเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้กล่อง กล่อง กล่องเปิดไม่ได้ อันนี้ฟันเช็คก่อน โอเค ข้างในแกนแลนนะฮะ แกนแลนหน้าตาเป็นไง จะให้ทุกคนดูกัน สักครู่นะฮะ อ่า แกนแลนนะฮะ ผมใส่ไม่ได้หรอกฮะ อ่า โอ้ยยา นี่กดตีธรรมดาครับ มันจะ อืม ชึก อ่า เปิดก่อน เดี๋ยวมันหมดเวลาครับ อันนี้เป็นบอนไฟแอซิติก นะฮะ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง คงไม่มีอะไรแล้วแหละ ตรงนี้ก็เป็นไอ้นั่น ทางไอ้นั่น โอเคครับ เหมือนจะหมด หมด หมดจริงๆละ โอเคนะ นี่กดตัว G ครับ กดตัว G มันจะเดินหน้าแล้วค่อยแทงฮะ ก็ผมเป็นเวทนะฮะ ไม่ใช้อะไรพวกนี้หรอกครับ อ่า สำหรับด่านนี้ก็หมดเท่านี้แหละฮะ เดี๋ยวเราลงไป ไอ้นั่นมันก็จบละ กลับบ้านครับ อ่า นี่มันไล่แล้วแหละ นี่ไง อย่างแรงครับ อืม ลงไปแบบหล่อ นี่ กูกลับเองก็ได้ นี่ โอเคครับ ตอนนี้ก็จบไปสำหรับต้นที่สองครับ เป็น Memory of Oro Oro Auran Oro ไม่รู้ครับผม ก็น่าจะอ่านว่า Oro นะฮะ Oro Oro โอเค นั่นแหละฮะ แล้วตอนนี้เราก็เรียบร้อยครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม งั้นผมก็ขอจบ part นี้เพียงเท่านี้ครับ เราจะมาต่อกัน part หน้าในต้นที่สามนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม